สองสามสวัสดีค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ วันนี้นะคะก็ถ่ายทำที่หน้าบ้านครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ก็ในเรื่องของการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่าม ชมชื่นค่ะ มื้อนี้มาสานอยู่หน้าบ้านครูพันธุ์นะคะ เย็นเย็น นี่ค่ะ พ่อมานั่งสานอยู่หน้าบ้านครูพันธุ์ พ่อมื้อนี้พ่อสิเฮ็ดหยัง ฮะ
สานตะกร้านี่ละ
ขัดหยังพ่อ ขัดก้นติ
ขัดก้น
เออ ขัดก้นกะต่าเด้อค่ะเนี่ย ครูพันธุ์ก็เบิ่งหลายคลิปแล้ว ครูพันธุ์ก็รู้ขั้นตอนแล้วค่ะ ว่าตอนนี้คือขัดก้นตะกร้า ขัดก้นตะกร้าเสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นตัวตะกร้า แม่นบ่พ่อ เออ ขัดก้นสองรอบแล้วก็ขัดดากแม่นบ่พ่อ เออ ขัดก้นสองรอบแล้วก็จิขัดดากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่บ้าน หน้าบ้านครูพันธุ์ ตุลากันค่ะ ช่องนี้ก็เป็นช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ กับคุณพ่อง่าม ชมชื่น ที่ถ่ายทอดในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้าค่ะ ของคุณพ่อง่าม ชมชื่นนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ถ่ายทำอยู่บ้าน เดี๋ยวแดดร่มลมตกพุ้นละ จั่งสิพาพ่อไปถ่ายบรรยากาศงามๆ อยู่นะ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ให้พ่อมานั่งเล่นถ่ายอยู่หน้าบ้านก่อน พ่อ อันนี้คือ ขัด สานใส่ตอกสองคู่ติพ่อ คู่หนึ่งติ คู่หนึ่ง ขัดก้นกะต่า สานขัดก้นตะกร้า แล้วก็จะทำการเหลาไม้ขัดดาก เพิ่นว่าพ่อ เออ เหลาไม้ขัดดากกะต่า แล้วก็จะสานเบิดตอกอีกสองคู่ติพ่อ แล้วก็ตีเสียบตีนตะกร้าแม่นบ่พ่อ เออ นั่นแหละค่ะ ติดตามมาเบิ่งเลยเด้อค่ะ FC ที่เพิ่นเบิ่งในเรื่องของการจักสานกะต่านะคะ ตะกร้านะ ก็ต้องขอบคุณ FC เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูอำพันธ์ ตุลากันค่ะ ในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น การจักสานตะกร้า แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง ของครอบครัวครูอำพันธ์ ตุลากันค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความบันเทิง คลายความเครียดความเหงาให้พี่น้องก็คือน้องแมวเด้อค่ะ ครูอำพันธ์ถ่ายน้องแมวให้ FC เบิ่งนำ เพราะว่า FC บางท่านก็บอกว่า ครูอำพันธ์ ถ่ายวิถีชีวิตน้องแมวให้ดูด้วยค่ะ คุ้มพันก็จัดให้เราเด้อค่ะเด้อพี่น้อง จัดตามคำขอ พี่น้องจะได้ มีกำลังใจเพลิดเพลินเจริญหูเจริญตาค่ะ ได้ดูพฤติกรรมของน้องแมวน่ารักน่ารักทั้ง7ตัวค่ะ แมวภูมิพันธ์นะคะ ค่ะช่องนี้ก็จะเป็นช่องครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นค่ะ ถ่ายทำช่องในเรื่องของ นำเสนอเทคนิคการสอนภาษาไทย นะครูอำพันธ์ก็มีวัตถุประสงค์ที่จะถ่ายทอด เทคนิคการสอนภาษาไทยนะที่ส่งผลให้ครูอำพันธ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญนะคะ ก็อยากเผยแพร่ขยายผล ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขออนุญาตเว้าสองภาษาด้วยค่ะ ในช่องครูอำพันธ์ก็คือ ภาษาไทย อนุรักษ์ความเป็นไทย ใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาษาถิ่นบ้านเฮาด้วยค่ะ ภาษาบ้านไซงามนี่แหละ ก็ให้พี่น้องได้ฟัง ภาษาถิ่นนำ ภาษาไทยนำเด้อค่ะ เพราะว่า FC หลายท่านเพิ่นก็อยากฟังภาษาถิ่น ก็จัดให้เพิ่นแล้วค่ะ จัดให้เพิ่นเบิ่งแล้วจัดให้เพิ่นฟังแล้ว เพิ่นจะได้รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเองนะคะ แล้วก็พวกเพิ่นที่ไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองนะเพิ่นก็ขอมาค่ะ บอกว่าคุ้มพันเว้าลาวแน่ ไอ้เว้าภาษาถิ่นแน่ ถ่ายทอดครอบครัวคุ้มพันน้ำที่เว้าภาษาถิ่นเพิ่นก็ขอมาเด้อค่ะเด้อก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับ ผู้เยี่ยมชมที่ฟังภาษาถิ่นบ่ค่อยออกครูพันก็ตีเว้าภาษาไทยนำอยู่ค่ะ เว้าภาษาไทยนำอยู่เด้อค่ะเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นขัดก้นตะกร้า พ่อสานไหลยังพ่อ
ไหลขัด
ไหลขัด พ่อง่ามชมชื่นนะค่ะพ่อคุ้มพันตุลากัน เมื่อนี้ว่างค่ะ พ่อไม่ได้ไปโรงพยาบาล ที่เป็นวันอาทิตย์กับวันจันทร์ค่ะ ว่าง2 มื้อ ก็ที่ได้มีเวลาสานกระตานี่แหละค่ะ ก็ที่ให้พ่อมาสานหน้าบ้านเพื่อมื้อเนี่ยมันก็เย็นดี อยู่บ้านมันก็จี้ฮ้อนแดดส่องเข้าหลังบ้านนะคะ แต่ว่าหน้าบ้านนี่มันที่เย็นเย็นกระเบื้องน้ำ เย็นกระเบื้องน้ำ พ่อเอาน้ำฉีดทำไมพ่อ
ฉีดให้มันอ่อน
ฉีดให้มันอ่อน ฉีดให้ตอกอ่อน แล้วมันที่สานเข้าดีที่พ่อ แล้วมันก็ที่เข้าดีเด้อค่ะ เวลาสานนี่มันที่ดึงเข้าดีท่านพ่อว่านะ ฉีดให้มันอ่อน ช่วงนี้น้องแมวก็กำลังนอนค่ะ ยามมื้อเว้นนี่น้องแมวกี่นอน มีบางตัวไม่ยอมนอน มาส่องดูหน้าประตู พูดละค่ะจนช่วง ยามมื้อแลงพูดละแดดร่มลมตก ค่อยยีพาพ่อไปนาตอนนี้เราแดดร้อนค่ะ ให้เราสานอยู่บ้าน คุ้มพันกันเลยทายทำอยู่บ้านค่ะมื้อนี้ ทายพ่อสานตะกร้า แดดร่มลมตกกับจีพูน ไปทายแถวคูของ ทายอยู่หนาค่ะอยู่หนาอยู่ให้ พี่น้องได้ชมบรรยากาศงามๆ ถ้าทายอยู่เถียงนาสวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ทายบ่ค่อยได้ค่ะเพราะว่าหมาน้อยก็มากวน มีหมาหลายโตค่ะอยู่นาก็ได้ มันก็ติมาสวนหน้าสวนหลังก็ที่บ่ได้สานแล้ว พ่อก็ได้ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้พ่อ ปึ๊บอ่ะ พ่อเดี๋ยวยังบอกลูกเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะย่างไปเอาให้ อันนี้ตอกให้ยังพ่อ
ตอกมันเข้ามันเอง
อ๋อตอกให้มันเข้าให้มันแน่น นี่ค่ะเบิ้งใกล้ๆ ปึ๊บว่ะ เริ่มงามแล้วค่ะพี่น้องเริ่มงามแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะถ้าทายเห็นตีนพ่อก็ได้ขอโทษขออภัยว่าได้เจตนาแต่ว่าเพื่อความสะดวกในการสานค่ะ
บ่ใช่ไม้มาตอกมีตัวตอก
เอาไม่ต่อเอาก็เนาะเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหมดคลิปนี้เดี๋ยวหนูจะไปเอามาให้ สานขัดดักกระตา พ่อสานเบิดตอกพุ่นเด้
ว้าสานสองหอบ
อ๋อทานสองหอบเราก็ตัดต่อออกดิพ่อ
ที่ตัดออกเห็นยังสานต่อรถด้วย
เห็นได อ๋อสานต่อเลย
ตอกเหงาดีละ หักออกจังได๋
เดี๋ยว หนูก็ไม่เข้าใจพ่อ อันนี้ก็สานลายขัดธรรมดา แต่ว่าที่สานลายสองคือก้นเหรอพ่อ
ก้น
เออก้นจะสานลายสอง ก้นสานลายสองแล้วก็ ไอ้ตอกกับที่เส้นอ้วนๆดิพ่อ ดิ
หอบเลยเนี่ยยังหอบ
หอบเราเห็นใดปะเนี่ย
หอบเดียวดิ
หอบเราเห็นใดปะเนี่ย เอาขึ้นเข้าดิพ่อ เอาขึ้นเข้าเพื่อที่
จะขึ้นง่ายแล้วเราไม่คาดได้อีก
อ๋อเดี๋ยวหนูไปเอาไม้คัดดากมาให้เด้อ มาเหลาอยู่หน้าบ้านเลยมันค่อยเย็น เลยพ่อย่างไปเรียกเอาแบบไหน
ไปหาเอา
เออให้พ่อย่างไปหาเอาค่อยยิบไปได้มาทายต่อนะพ่อเนาะ มาสานอยู่หน้าบ้านพี่แล้วค่อยเย็น
ย้ายมาจากมาเลย
ฮะ
ย้ายมาจากมาเลย
ยายว่า ยังบ่ทันอยากมา
มันนอนยิน
แล้วล้อย้อมผมด้วยครูแพทย์ที่เป็นย้อมให้เรา นอนนี่เย็นดีอะพ่อเนาะพ่อเนาะ ครูฤทธิ์ถูแล้วเนี่ยพ่อ ถูมันก็เย็นก็เก่า ถูซุมื้อค่ะทำความสะอาด ก็ต้องขอบคุณ FC มากนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ ก็จะถ่ายทอดใน 3 ประเด็นหลักก็คือในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะ ของครอบครัวครูพันตุลากัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือน้องแมวค่ะ ชีวิตน้องแมวค่ะ ก็จะเป็น 4 ประเด็นแล้วนะคะ ที่เข้ามาในช่องครูพันตุลากัน นะเพื่อที่จะนำเสนอความสุข แล้วก็เนื้อหาสาระให้กับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็ต้องขออนุญาตนะคะ ที่นำเสนอเป็น2ภาษานะคะ ในช่องนี้ เพื่อให้ผู้ชมได้ มีความสุขค่ะ เพราะว่า หลายท่านก็อยากจะฟังภาษาถิ่นค่ะ พ่อหักยังออกปะเนี่ย
ตอกซ่อนมัน
หักตอกซ่อนออกตีค่ะ หักตอกซ่อนออก ขัดแล้วแล้วกะ ตีไปหาแนวคัดดากสิพ่อ หาไม้คัดดาก โอ้หักตอกซ่อนออก ก็เอาไว้แต่ตอกยืน
เนี่ยเรา
เอาไว้แต่ตอกยืน มื้อนี้ถ้าเบิ้งพ่อจีสาน ได้ฮอดเป็นหน่วยบ่มื้อนี้ สานอยู่นี่ละมื้อนี้ สานอยู่บ้านนี่แหละ คอยบ่ได้ย้ายที่ดุ
หน่วยนั่นสั่นแล้วดิ
หน่วยใด
ไม่สั่นอยู่นาน
อ้าวก็ต้องเอามาเสียบห่วงทาสีสิพ่อ
เทียบแล้วห่วง
ฮะ
เทียบห่วง
ทาสีไป
ว่าท่านสาสี
โอ้ยยี่ทาสีหน้าบ้านนั่นละเนี่ย เอามาทาสีหน้าบ้านนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ ทาสี
ขัดแล้วแล้วเนี่ย
แล้วเราที่พ่อ
ขัด สองห้องแล้ว นี่คัดดากหมดเลย
บัดนี้ก็เตรียมไม้คัดดากสิพ่อ พ่อไหนเบิ้งดูพ่อเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ้งดู พ่อจะได้ไปหาไม้คัดดากโอ้งามเลยค่ะพ่อจะบังหน้าไหมเอาเอียงเอียงมาทางซ้ายเอียงเอียงมาทางซ้ายนี่ค่ะ อันนี้คือสารก้นแล้วบัดนี้เตรียมคัดดากสิพ่อ คัดดากเนาะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพ่อขอบคุณ FC ค่ะพ่อขอบคุณ FC ค่ะ เอามาไว้ข้างหน้าเขานี่ละอ่ะ
เจ้าที่หัก
เอาพ่อถือไว้ถือไว้ต่อกี่หักอ่ะถือไว้
กด
พ่อขอบคุณ FC ค่ะยกขึ้นมาน้ำพ่อยกขึ้นมาน้ำ
สวัสดีครับ
หนูจะได้ปิดคลิปเดี๋ยวยกขึ้นมาพร้อมยกขึ้นมาพร้อมอ่ะ ยกขึ้นมาพร้อมมีปิดคลิปค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหนูจับให้เอาพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ
ไม่ครับได้
ค่ะเอาวางไว้นี่ละเดี๋ยวมันที่หัก ไปพ่อไป
ยัง
เบิ้งไม้คัดดากเด้อบัดนี้ พ่อจะไปเบิ้งไม้คัดดาก
ว่าเราที่
เดี๋ยวฮะเอามาเหลาพี่เลยพ่อ
เอ๊ะไว้ในก็ไว้เดียวเนาะ
เดี๋ยวหนูจะทำความ เดี๋ยวดูที่ทำความสะอาดเองหนูจะทำความสะอาดเอง
กดมันดูมันจะหักตก
พ่อสวัสดีครับอีกรอบนึง <laughs> หนูลืมตัดกล้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ